คน สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
อะไรนะ
ไปแล้ว
ใครไปแล้ว เป็นหมู่บ้านอ่ะ เป็นบ้าน สวัสดีทุกท่านนะคะ นันอยู่บ้านหลานอยู่นะคะ หมู่บ้านนลินค่ะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อันนี้ยังขายไม่ได้ ขายไม่ได้ สวัสดี บ้านหลานนี่ค่ะ หลังนี้ รถมาหรือเปล่าน้องดูรถเลยนะ
กำลมแม่หนูหน่อยค่ะ
หืม
กำลม
ทำไมอ่ะ
หนูอยากกำลม
กางร่มทำไมอ่ะ
หนูอยากกำลม
มันกางไม่ได้ ลูกมันกางไม่ได้
หนูหนูอยากกอง
กางไม่ได้หรอกอันเนี้ย ขอจบไปเรื่อยได้ถ่ายคลิปก่อน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี